ความรู้สึกสับสน มืดบอดกับทางออกของชีวิต อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้คนในสังคมเหล่านี้ ใครเลยจะรู้ว่านี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงความวุ่นวายของการเมืองที่มาพร้อมกับสภาวะที่ชะงักงันของระบบเศรษฐกิจ ภาวะการตกงาน การถูกลดเงินเดือน ปัญหาหนี้สิน นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่ปรากฏขึ้นกับปัจเจกชนที่กำลังแบกรับสภาวะถดถอยของระบบเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในวงกว้างทั่วโลก มีอัตราการว่างงานสูงขึ้น อันเป็นบ่อกเกิดของปัญหาอื่นๆในสังคมตามมา รวมไปถึงความรู้สึกไม่มั่นคงในจิตใจ ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจระหว่าง 2-3 ปีที่ผ่านมา คนไทยมีภาวะความกดดัน ความเครียดเพิ่มขึ้น อันนำไปสู่โรคซึมเศร้าและล้มป่วย กรมสุขภาพจิตประเมินว่า วิกฤตเศรษฐกิจและการเมืองที่เกิดขึ้น จะทำให้มีคนฆ่าตัวตายสูงขึ้น ในปีพุทธศักราช 2553 ถึง 2554 มากกว่าวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2540 หรือวิกฤตต้มยำกุ้ง
ครับสำหรับประชาชนในปัจจุบันนี้นะครับความเครียดเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องส่วนตัวนะครับที่อาจจะเป็นปัญหาครอบครัวปัญหาเศรษฐกิจในครอบครัวเนี่ยครับแต่ว่ายังรวมเรื่องของความเครียดทางสังคมด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของสถานการณ์ด้านการเมืองนะครับความเครียดแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการซ้ำเติมความเครียดที่มีอยู่แล้วนะครับนั่นก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มหนึ่งที่จะประสบปัญหาเรื่องความเครียดมากจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในวิถีชีวิตของความเครียดเนี่ยถ้าความเครียดมันมากเกินไปมันก็จะเกิดการเจ็บป่วยทางด้านจิตใจได้นะครับเช่นอาจจะเกิดภาวะซึมเศร้าหรือว่าความผิดปกติทางด้านจิตใจอย่างอื่นๆนะครับแบบนี้เนี่ยก็คงจะต้องไปปรึกษากับบริการทางด้าน จิตเวชศาสตร์ซึ่งก็มีอยู่ทั้งของกรมทั้งของมหาลัยและก็ทั้งโรงพยาบาลต่างๆในสังกัดของกระทรวงและเอกชนนะครับ
ผู้ที่ประสบปัญหาชีวิตจะต้องตระหนักและยอมรับรู้สภาวะอารมณ์ของตนเอง พร้อมทั้งเชื่อมโยงในสาเหตุของปัญหา เพื่อให้เข้าถึงทางออกในด้านจิตใจ หรือหากคนในครอบครัวเห็นพฤติกรรมคนใกล้ตัว มีภาวะที่ต้องช่วยเหลือ สามารถขอรับคำปรึกษาที่โรงพยาบาลจิตเวชหรือสายด่วนกรมสุขภาพจิตที่หมายเลข 1323